ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง 7 นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ
ที่นี่หมอชิตอาทิตย์นี้ ชวนสะพายกล้องแอ่วน่านไปกับโปเตโต้
อากาศเหมือนตอนอยู่ซานฟรานเลย
อ๋อซานฟรานซิสโกเหรอ
ซานฟรานเวิลด์
คุณปั๊บเนี่ยผมไม่เจอ 6 ปี มีอะไรมาเล่าให้ผมฟังบ้าง
มีแฟนใหม่อ่ะมีแฟนใหม่อ่ะความชอบนี่มันบอกเป็นระยะเวลาไม่ได้ด้วยนะพี่นะ
แปลว่าเราชอบเขามาก่อนแล้วอะดิ เพื่อนรู้ไหม
โอมไม่รู้หรอกครับ
ครับ
เพราะโอมก็เล็งอยู่
จริงว่ะ
โอเค
ผมจะเล่นดนตรีมันจะได้
ก็เธอทำให้ได้รู้ถึงคำว่ารักที่หลากหลาย รู้ว่าคำว่ารักมันไม่ง่ายได้